เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับนะ เวรกรรมกำลังทำงานแล้วนะครับ ตั้งสติอารมณ์ไม่อยู่แล้วนะ ตั้งสติอารมณ์บ่อยู่แล้วครับ ตอนนี้เราก็เป็นบ้าแล้วครับ พี่น้องเอฟซี ขนาดแม่งมันผิดเห็นเห็นยังไม่ยอมรับผิดแล้วใครจะส่งครับพี่น้องเอฟซี ส่งเอกสารนั่นน่ะ เอกสารที่อยู่ในศาล เอกสารที่อยู่ในคดีนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ มันยังส่งให้แม่นอกไส้ มันบอกว่าอะไร ถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้ค่ะ นะ ก็ไปสืบมาค่ะ ว่าใครเป็นคนส่งค่ะ นะ แล้วก็ไปสืบตั้งแต่คนพิมพ์นู่นแหละค่ะ คนส่งเอกสารค่ะ นะ เจ้าหน้าที่คนไหนบ้างคะนะ ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซีนะ เขามีไลน์กับแม่มึงบ่ อีห่ามึง มีแต่พวกโง่หน้าโง่แหละครับ พูดแบบนี้เนาะ นะครับ โอ้ย เว้ามนต์สลามโคมสลามไปเนาะมึงเนาะ อีห่ามึง นะ แม่นบ่ครับเนาะ ไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้หรอกค่ะนะ บอกได้เลยค่ะ <laughs> โยนให้คนอื่นเฉยเลยครับพี่น้องเอฟซีนะ นะ นี่แหละครับ ผมก็เลยคิดเลยนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันโกหกมาตั้งแต่แรก โกหกจนเป็นสันดานไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ โกหกมาตั้งแต่ที่แรกเลยครับ โกหกจนเป็นสันดานนะ ตั้งแต่คดีหลักเลยนะ พี่น้องลองสังเกตไหมครับนะ มันพูดความจริงอะไรสักอย่างไหมครับ พี่น้องเอฟซีนะ มึงจะไปโกหกทำไมนะ เพราะเขาจับได้ไล่ทันเขาด่า เพราะคำพูดของมึงไงนะ มึงไม่มีความจริงเลย ใครจะไปเชื่อถือมึงนะ เพราะมึงแถไปเรื่อยๆนั่นนะ พอแถไปแถมาแถจนจนมุม เอาหลักฐานออกมาสินะ ถ้าไม่มีหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้หรอกค่ะ ว้าย บ่ว่าแต่โก 6 โก 7 โก 8 พุ้นละ โก 20 พุ้นแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยก็โกอินเตอร์ นะ บ่ว่าแต่โก 8 จักหน่อยมันสิไปโกอินเตอร์พุ้นแล้วครับ อีนี่นะ นะ จักหน่อยเขาสิมอบตุ๊กตาทองให้มันครับพี่น้องเอฟซี <laughs> จักหน่อยเขาสิมอบตุ๊กตาทองมึงเนาะ นะ แต่แม่นคักแม่นแน่เนาะมึงเนาะ นะ นะครับนะ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี สิ่งที่เขาสังเกตพฤติกรรมของมึงนะ นะ สิ่งที่มึงโกหกโกเจ็ดเนี่ยนะ ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ พี่น้องเอฟซี มันไม่ได้เคยพูดความจริงอะไรสักอย่างเลยนะ ถ้ามึงไม่ผิดทำไมมึงไม่พูดความจริง มึงจะไปโกหกทำไม นะ ใช่ไหมครับ ขึ้นเขาก็บ่เคย ขึ้นเขาก็ว่าบ่เคยขึ้น หลับก็ว่าบ่หลับ โอ้ย บ่หลับก็บอกว่าหลับ บัดนี้ นิทาน นิทานครับเนาะ นิทานคือเก่า นะครับเนาะ
โอ้ ไฟดับเฉย
นิทานคือเก่านะ ยังมาแก้ตัวว่า <laughs> บ่ได้ส่งเอกสารให้แม่มัน โอ้ยนะ เอา กูก็สาธุเถอะเนาะ เออนะ สาธุ รถมึงคว่ำตายนี่แม่
นั่น เป็นบาปกับปากเด้เฮ้ย
ก็อย่าแล้วนะ เออนะ มันบ่ยอมรับเนาะ
มันยังคิวอยู่
เออ ก็รถมึงคว่ำตายนี่แม่เนาะ มึงมีอันเป็นไปในสองมื้อสามมื้อนี่
บาปปาก อย่าไปหาแซงคน
มันบ่ยอมรับเนาะ แม่นบ่ โอ้ กูก็หมั่นไส้เนาะ แม่นบ่ แม่นเนาะ แซงมันโลด มันมึนเนาะ มันสิคิวได้กู <laughs> มันสิคิวได้ความเว้ากูเนี่ย <laughs> เออ นะคะ ต้องไปดูนะคะ มันตั้งแต่คนพิมพ์นู่นแหละค่ะ คนส่งเอกสารนู่นแหละค่ะ นะ ว่าใครคนไหนเป็นคนส่งค่ะ นะ ไปสืบมาค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้นะคะ เข้าใจไหมคะ นะ จำไว้ด้วยนะคะ โอ้ย ตายแล้วนะ มันตายคักตายแน่นะครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ กูขี้เดียดมึงคักเนาะ อีห่ามึงนะ นะคะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี <laughs> เออ แต่แม่นมึงคักเนาะ นะ ถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้ค่ะ นะคะ เออ ต้องไปสืบให้มันได้ค่ะ แล้วก็มีนักกฎหมายหน้าโง่ครับพี่น้องเอฟซี <laughs> เออ นะ คุณก็ไปสืบมาสิ เออ นะ ว่าได้มาจากไหน เออ ว่าใครเป็นคนส่ง เออ คุณต้องไปสืบมา ถ้ามึงเก่งจริงมึงไปเลย เอาผิดเลย โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี <laughs> โอ้ เจ้าแม่หลักฐานนี่หว่า โอ้ย นะครับ พากันเลียหีอมค่อยกันแล้วครับ บัดนี้เลียกันคักเนาะ คักเนาะสูเนาะ นะ อวยกันแล้วครับเนาะ นักกฎหมายหน้าโง่ในนิทานนี่ขึ้นไลฟ์ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันครับนะ เออ นะครับ อีนี่ขึ้นไลฟ์ก็ไปเป็นกำลังใจให้กัน โอ้ย เอาเป็นให้กันเด้อนะ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ เออ นะ อย่าไปด่ากันเด้อนะ อย่าไปตั๋วมันเด้อ สนะใสๆ สนะเห็น อย่าไปตั๋วมัน <laughs> อย่าไปเหย้ามันหีเหลี่ยมนะ <laughs> เออ นะ โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ อย่าไปเหย้ามันหีเหลี่ยมนะ <laughs> อวยกันไปอวยกันมาแล้วครับบัดนี้นะ หมาเขาก็ฟังออกนะพี่น้อง FC นะ FC เขาไม่ได้โง่นะ เขามาระดับปัญญาชนกันทุกคนแล้วนะ แค่นี้มึงก็ยังบิดแล้วนะ นี่ครับเรื่องเร็วๆ นี่นะ เจ้าหน้าที่ มึงถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ แล้วหมาตัวไหนส่ง หมาตัวไหนสิไปส่งบัดนี้ เอา นี่ ในห้องพิจารณา ห้องสืบสวนสอบสวนนี่ มีสามคน มีเจ้าหน้าที่ มีอันเจ้าหน้าที่ใช่ไหมล่ะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีฟากบัดนี้ แล้วก็อีห่าต่ำนี่บัดนี้ เอาอันตัดออกไปเลยบัดนี้ เหลือสองคนมึงบัดนี้ แม่นไผล่ะบัดนี้ หมาเนาะ หมาส่งข่าวเนาะ หมาถ่ายรูปเป็นเนาะ คักเนาะหมาตัวนี้เนาะ หมาแสนรู้แท้เนาะ <laughs> หมาสีแหล่ๆ ดำๆ เนาะ <laughs> สะบ่แม่นคนกับหมาแล้วครับพี่น้อง FC หมาเนาะ <laughs> ตลอส่งตี้ช่างตั้ม ย้านแม่นอยู่ครับ มันสิไปโทษให้ ตลอ <laughs> นะคะ เจ้าหน้าที่ส่งเองค่ะ ไปหาหลักฐานมานะคะ และแม่ออกมายืนยันได้บัดนี้ จะมาขอโทษนะครับ ตลอนะ จะเลี้ยงเนื้อย่าง ตลอนะคะ จะเลี้ยงเมีย ตลอด้วยค่ะนะ เราจะตอบแทนเขาค่ะ เราจะขอโทษเขานะคะนะ เลี้ยงเขาละติอีหล่าเอ้ยนะครับ อีห่ามึงนะ มึงเลี้ยงเขาละบ่ <laughs> โอ้ย แต่ละตัว แต่ละตัวนี่ครับ บ่แม่นธรรมดาเด้อนะครับ ถ้าเอาผิด ถ้าบ่มีหลักฐานเอาผิดบ่ได้นะครับ มันต้องมีหลักฐานนะ ขนาดซื้อขายกันบ่มีหลักฐานครับ เอาผิดบ่ได้อีกครับผมนะ เอาผิดบ่ได้อีกครับพี่น้อง FC นะ นะ <laughs> สงสัยหมาเป็นคนส่ง หมาครับเป็นคนส่ง ซื้อขายกันยังว่าบ่ได้ซื้อขายครับ ที่ดินกันเนาะ อ้าว ให้กันซื่อๆ ครับ เสน่หา เอาหลักฐานมาเด้อล่ะ นะ เดี๋ยวกูสิเอาหลักฐานให้ครับ <laughs> บาด หลักฐานมันสิเป็นคลิปวิดีโอเด้อ บัดนี้นะ ไปแก้เอาเด้อ <laughs> อันบักใดวาสนาใสๆ เห็นๆ เด้อนะ นักกฎหมายใหญ่เด้อ ไปแก้เอาเด้อ บัดนี้เนาะ คลิปเขาอะไร คลิปเขาเปลี่ยนแปลงสภาพดินนะ <laughs> ไปแก้เอาเด้อ บัดนี้ได้รับอนุญาต <laughs> มึงไปแก้เอานะบัดนี้ นะ ผมบอกแล้ว ไม่ให้ข้อมูลนะ ไม่ให้ข้อมูลผม ผมไม่รู้นะ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงสภาพดิน <laughs> มันสิว่าแบบนั้นได้ครับ หมอนี่จะออกไปในทิศทางแบบนั้น กูคำนวณไว้ท่าแล้ว <laughs> นะ หัวหน้าเฮาต้องออกตอนจบ เฮาเป็นพระเอก <laughs> คลิปวิดีโอกูมีนะ คลิปวิดีโอกูมี มึงมาท้ากูแม่ <laughs> มึงมาท้ากูเลยนะ <laughs> ของกูเด็ดกว่าอีกบัดนี้ มีอะไรนักกฎหมายหน้าโง่ครับนะ เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินหรือเปล่าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวกูจะให้ส้มบาดนี้ <laughs> กูจะให้ส้มนะบาดนี้ <laughs> ปากดีละดีนะกับกูนะ <laughs> กูบ่ได้คือหมู่นะ <laughs> แล้วก็มีรูปภาพด้วยนะครับ ทีนี้นะ รูปภาพสีพะวอเพเวนะ <laughs> มึงปฏิเสธเอาเด้อว่าบ่แม่นมึงเด้อบัดนี้เด้อ นะ ถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดบ่ได้แม่นบ่ <laughs> กูมักแบบนี้ล่ะกูนั่น นะ กูมักแบบนี้ล่ะ กูชอบคนออกมาท้าทายกูนี่แหละเดี๋ยวนี้ <laughs> นะ เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพดิน อันนักกฎหมายหน้าโง่ได้ครับ นักกฎหมายหน้าโง่นะ <laughs> เดี๋ยวกูเอาช็อตเด็ดให้ดูนะ วันมื้อนั้นล่ะ กูจะช็อตเด็ดให้เบิ่งบาดนี้ครับผมนะ ต่อให้มันได้นะ ว่าบ่แม่นมึงเด้อ นะ ว่าเขาตัดต่อคลิปเด้อ <laughs> ออกมาแก้ตัวว่าเขาตัดต่อคลิปเด้อบัดนี้เด้อ เด้อ เอา ว่าเอา ไปแก้ตัวเอาบัดนี้ ทนายเก่ง ชนะใสๆ ชนะเห็น <laughs> ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะฮะ นะ กูก็อยากฮู้จักคือกันล่ะวะ กูก็อยากฮู้จักคือกันล่ะวะ <laughs> นะครับเนาะ นี่แหละครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ <laughs> ถ้าดู รอดูรอชมครับพี่น้อง รอดูรอชมนะ บัดนี้เด็ดกว่าหั้นก็มีอีกบัดนี้นะ กูจิยัดตำเข้าไปอีกนะ ยังปากเก่งปากดีอยู่บ่ เมื่อวานนี่ออกมาเว้าอีกครับนะ เพราะอะไรครับ คุณไม่รู้บริบทนะครับ พี่น้อง FC ในพื้นดินในนะ